อ่ะมาได้เวลาที่เราจะต้องมาลุยบอส Hardmode กันแล้วเว้ยพี่
แน่นอนแต่ยังไม่รู้เลยจะสู้เลย
ถ้าจากตามหนังสือเนี่ยเขาบอกเป็น Queen Slime ตัวต่อไป
โอ้คุยซะแล้วเด็กน้อยของเทอราเรีย
ก็เขาแนะนำแบบนั้นนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเก่งไหมนะเอาจริงๆเพราะปกติผมไม่หยิบ Queen Slime มาสู้ตัวแรกนะ
เหรอ
เพราะปกติแล้วแบบเราก็ฟาร์มของจนแบบสู้ Mech Boss เลยไงพี่
อ๋อใช่ใช่ใช่
จะลองสู้มันก็ได้ครับแต่ว่าติดนิดนึงคือที่เรียกมันอะต้องหาใน biome Hollow ไงไม่ก็ต้อง craft ซึ่งมันก็ไม่มี Soul of Light อยู่ดีนะก็เดี๋ยวจะต้องไปหา Underground Hollow เพื่อฟาร์ม soul ซะหน่อยนะน่าจะอยู่แถวแถว biome น้ำแข็งนี่แหละส่วนเรื่องแร่ Hardmode เนี่ยหลังจากที่ไปหาข้อมูลมานะปรากฏว่า Calamity เนี่ยเปลี่ยนวิธีการหาใหม่หมดเลยนะครับก็คือขั้นแรกจะปลดล็อกทันทีหลังจากที่เราฆ่า Warface ไปแล้วส่วนขั้นสองกับสามเนี่ยก็จะเริ่มปลดล็อกหลังจากที่เราฆ่า Mechanical Boss ตัวที่หนึ่งและสองตามลำดับนะครับและเมื่อฆ่าตัวที่สามเท่านั้นนะครับเราถึงจะเริ่มได้แร่
Okay.
Hollow เพราะฉะนั้นอาวุธก่อนที่จะสู้ Mechanical Boss ตัวแรกเนี่ยจะถูกจำกัดเยอะมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าโคตรตึงตอนนี้มีอะไรก็ใช้ใช้ไปก่อนนะครับผมยังดีที่ของทำอังชิวเนี่ยไม่ต้องใช้ทั่งพิเศษของ Hardmode นะครับก็สามารถทำได้เลยของผมเนี่ยรวมของระหว่างทางจนใกล้ครบแล้วเนี่ย
อื
Damn.
มอยากได้บ้างตอนนี้นี่โดนมอนตีนี่กระเด้งกระเด้งกระเด้งเลยฮะ
อ่าถ้ามีของพอทำเดี๋ยวผมทำให้แล้วกันพี่เจ
โอเค thank you
ห้าร้อย
อื้อฮือกด Overload Pirate อีกรอบ
เดี๋ยวพอแล้วไอ้เหี้ยเหนื่อยมากเลยครั้งที่แล้วอ่ะโอ้ยแม่งบินมาเลยแม่งบินมันบินมา
โอ้ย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 โอ้โห
มันบินมามันบินมา
อ๋อ อ๋อโอ้ยเยอะ
มันบินมาเลยอ่ะเนี่ยมันลอยมาเลยอ่ะมันลอยมาจากไหนวะ
ไม่รู้
มันลอยมาเลยมันลอยแบบ
เดี๋ยวกูหนุกดี
โคตรนัวโอ้ยอ่าช่วยด้วย
ยิงมันดิพี่ยิงมัน
มันไม่ได้มันเยอะเกินมือสไนมันยิงอยู่เนี่ยโอ้โหเป็นสิบเป็นร้อยพี่อาจจะไม่เชื่อแต่กูเก็บเอาไปฝันเลยนะเว้ยอันนั้นอ่ะเออจริงๆหลังจากที่เราไปฟาร์มของมาเนี่ยก็ได้ Soul of Night มาเยอะแยะเลยนะครับน่าเอากุญแจมาสู้ Mimic เหมือนกันนะพี่เจ
ไอ้สีม่วงอ่ะเราเคยตบไปครั้งหนึ่งแล้วตอนระหว่างฟาร์มแบบงงๆ
อ๋อใช่อ๋อใช่มีคลิปด้วยมีคลิปด้วย
เฮ้ย Corrupt Mimic
ไหนใช่เหรอ
อยู่ไหนวะซ้าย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 
อ๋ออะไรละ
เนี่ยผลสรุป buff เยอะอย่างเงี้ย Corrupt Mimic อุ้ยเฮ้ย
แดกหัวอุ้ยโดนเป็นร้อยนี่กู buff แล้วนะเนี่ยอุ้ยแอนิเมชันใหม่ด้วยเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยท่าใหม่ท่าใหม่
เฮ้ย มึงเป็น
มึงยังไงเอ้ย
บ้าบอ
โอ้โห
หอยพอก
ไอที่เราเจอมันเป็นตัวธรรมชาติพี่แต่ผมหมายถึงว่าของโลกเราเลยถ้าเกิดใส่ Key of Night มันจะออกไปตัวไหนอันนี้ไม่รู้มันขึ้นอยู่กับว่าโลกที่สร้างขึ้นมาเลยแต่แรกอ่ะมันนับว่าเป็น Corrupt หรือว่า Crimson ก่อนเออมันก็จะออกมาเป็นตัวนั้นแหละอ่ะไปฮะเดี๋ยวไปหา
Okay.
Hollow กันก่อนนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องที่เรียกบอส Mechanical นะครับเราเจอมาหมดแล้วนะครับระหว่างที่ฟาร์ม Pirate นั่นแหละ
ที่เรียกบอสสามตัวนี่เบิ่มเบิ่มเลยอ่าขอรับ Mimic มาหน่อย
ไปฟาร์ม Corrupt เหรออุ้ยพี่เจไอเหมืองน้ำแข็งที่เราลงมาตอนแรกๆอ่ะแม่งกลายเป็น Astral Affection เว้ย
แอสโซ ไม่ไม่ใช่ว่าตรงแถวข้างบนตรงนั้นมันเป็น Atoll อยู่แล้วอะ
อันนั้นเป็นแบบ astral เลยฮะ แต่เนี่ยคือมันแบบลามมารวมกับ biome อื่น ซึ่งแบบผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย biome น้ำแข็งด้วย
ลงไปข้างล่างเลยเหรอเนี่ย
อุ้ยมันเป็น astral infection ปกติมันไม่น่าใหญ่ขนาดนี้ หรือว่าเราไม่เคยเจอในการเล่นครั้งที่แล้ววะ
บางทีอาจจะเป็นเพราะ Remnant ด้วยเปล่าวะ
ก็อาจจะใช่ แต่คือแบบหา hollow ไม่ได้แย่ๆดิ
Crystal Shard เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว crystal shard เหรอ เฮ้ย hollow นี่ไง เจอแล้ว โอ้โห พี่เจเป็นคนเจออย่างนั้นเหรอเนี่ย
เอ่อปกติ Queen Slime นี่มันจะเป็นบ้านใช่ป่ะ
Queen Queen slime มันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆเล็กๆ มันจะเป็นมันจะเป็นคริสตัลที่ดูเด่นกว่าปกติ
ตันที่ดูเด่นกว่าปกติอะ ปกติพี่ไม่เคยเจอเลยนะ
มีโทรศัพท์ใช่ป่ะล่ะ มันอยู่มันน่าจะเป็น rare ของ rare เหมือนกันนะฮะ
เจลาตินคริสตัลใช่ป่ะ
อ่า นั่นแหละ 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 อันนั้นเลย
อยู่ส่วนไหนของโลกอะปัญหา
เฮ้ย ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว พี่เจ เน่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 หน้าตาแบบนี้เห็นยัง เห็นยัง
ไหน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 มองไม่เห็นเลย
ไอ้ตา นี่จะบอดอยู่แล้ว เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เนี่ยเหรอโอ้โห โคตรเล็กอย่างงั้นนะนะ
แต่ว่ามันเด่นกว่าอันอื่นนะ อันอื่นมันไม่สว่างอันเนี้ย อันเนี้ยมันสว่างอยู่อันเดียว
โอ้ my god
โอ้ยแต่ว่ามัน not consume แสดงว่าเราก็พร้อมสู้ได้เลยดิ ก็คืออันเดียว อันเดียวได้เลยฮะ
อะเหรอก็กดแม่งเลยตอนนี้ใช่ไหม
เดี๋ยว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 สู้ในนี้ก็เละเดี๋ยวว่าคิดอะไรอยู่เนี่ยอ่ะมาฮะ หลังจากที่ทำคงทำของเรียบร้อยแล้วนะครับ อังชิวก็ทำมาทั้งคู่แล้ว ก็ได้เวลาแล้วแหละ บอสมาเลย
อ่ะลองดูว่ามันต้องลองดูอะ
อะจัดไปเด้ อุ้ย
เฮ้ยควันไป
เอ้ย มาถึงมึงเร็วเลยอ่ะเอ้ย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 
อยู่ไหน มันไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนั่น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
เดี๋ยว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 กลัวมันไม่ใช่แล้วกลัวมันไม่ใช่แล้วเอ้ยเดี๋ยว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 
อ๋อ
เฮ้ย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 
มาดิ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 อ๋อเจ็บจุงเบย
อุ้ยมันเร็วมันเร็วมากมันเร็วมากๆเลยอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมันเร็วอยู่เดี๋ยวทำไมมันไปตีพีวะกูอยากรู้จัง
มันเล็งอะไรเล็งลายตัวหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย
ไอ้ชึบหลบดิจิตอลดิจิตอล
เอ้า เฮ้ยหลบพี่เจเอาดาบยาวกว่านี้หน่อยสิ
เออ เออเออ มันได้ยาวแค่นี้ ยาวแค่นี้
เอาดาบอื่นดิเอาดาบอื่น
เนี่ยเหรอ <laughs>
เอาดาบที่ช่วยตีได้อ่ะ หุย
ก็เมื่อกี้ตีได้
เอ้ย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  โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
ทำอะไรโอ้
ว้าวว้า
โห
อิบหายแล้ว
ยิงมาเลยลูบี้เออ เออ ทำไมมันเจ็บจุงเบย
เอ้ยเอ้ยเกิดแล้ว
เฮ้ยเกิดแล้วดีดีเราจะชนะแล้วขอเวลาอีกไม่นาน
เจอกู เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิมึงอะมึงอะ
โอ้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 
เอ้ยอุ้ย
อ้า
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอย่างนี้
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้พี่เราจะชนะแล้วเร็วรีบตี
อยู่ไหน เอ้ยเอ้ย อยู่ไหนวะ
รีบตีดิวะ
อ้า เรียบร้อยโอ้ยโอ้ย
โอ
First try baby โอ้โหเลือดเจนกูโหดมากกูบอกเลย
้ เลือดเจนโคตรดี
เชี่ยมันว่ะกูมันปรับแค่ตัวแรกก็เอาเลยนะ
โอ้ มันปรับโคตรเยอะเลย <chuckles> ของดีจริง นี่ขนาดเลือด Regen สิบสี่ ต่อวินะเนี่ย <chuckles>
ได้โซอู้ได้ Soul of Light เพียบแล้วก็ได้ hook ด้วยฮะอันนี้ hook warp หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยนี่ไง
เฮ้ ย ดีกว่าแล้วเนี่ย
อันอันนี้ของจริงแล้ว
เอาล่ะ ที่เหลือคือของจาก Queen Slime เอาไปทำอะไรได้บ้าง
ถ้าไม่ได้ปรับอะไรใหม่เนี่ยรู้สึกว่าไอ้ Queen Slime เนี่ยก็ยังเป็นของพวก summon หรือว่าของพวกเวทอยู่นะครับส่วนชุดเซตเนี่ยเป็นเซตกลางๆเหมือนชุดนินจาอะไรเงี้ยอ่ะมามาผมว่าเรามาต่อตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับตัวต่อไปหลังจาก
Okay.
Queen Slime เป็นบอสน้ำแข็งชื่อไคโอเจนนะฮะใช้น้ำแข็ง Soul of Light และ Soul of Night แล้วก็ Essence of Elium นะครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นของ drop ใหม่ใน biome น้ำแข็งนะครับผม
ก็ ก็แถวนี้ไง
น่าจะครบแล้วแหละเดี๋ยวกลับไปทำกันไอคนไหนที่บอกว่าพี่จะต้อง Slugger ได้แน่ ขอขำรอเลย
เออไม่มีตังค์ว่ะ
เดี๋ยวน้องบอกเดี๋ยวมึงรู้
โอ้
<laughs> ได้แล้วได้ที่เรียกบอสแล้วเฮ้ยเดี๋ยวรอกลางคืนแล้วเรียกบอส
แถวนี้
Mechanical สักตัวหนึ่งดีกว่าวะ
เอา เอาไคโยให้รอดก่อน เผื่อมันอาจจะมีอะไรแปลก แปลก ๆ ไง
เราจะต่อเนื่องกันเลยเหรอนี่มันเราเก่งขนาดนั้นเลยนี่หว่า
ต่อเลยต่อเลย
ไคโอคีครับกับไคโอเจน let's go
จะตายเหรอ
อยู่ไหนวะ
เฮ้อ
เฮ้ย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 
สู้แซมไม่ได้หรอก อู้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ดิจิทัลดิจิทัล ไม่ดิจิทัลเลย
เอ้ย เดี๋ยวยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
เฮ้ยอ้อ
เฮ้ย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 
อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยกูโดนทุกดอกเลยพี่เจพี่ตีไม่โดนเอาเปลี่ยนอาวุธเร็ว
อีกแล้วเหรอ โอ้โฮ กูอยากเป็นแซมอะ
เป็นแซมใน Stardew ไปก่อนแล้วกันนี่
<chuckles> เหี้ย <chuckles>
โอ้ยเผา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 เออ
แก แกไม่รอดแน่ แก แกไม่รอดแน่อืม
เอ้ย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 แตกแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กๆอุ้ย
โอ๊ย เจ็บ
เอ้ย
ทำไมมึงเจ็บจังไป
เดี๋ยว เจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
อืม ขอหน่อย อ้า
Rage Mode
มา ปึ้ง
อยู่ไหนแล้ววะอยู่ไหนแล้ววะอืมเยอะ
ปึ้ง
พีเก้าศูนย์กูไปแดก
เรียบร้อย
อ้าว
อ๋อ มาหน่อย
มอง มันอยู่ลอยสูงมากเลยไปว้าว้าว้าเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย กลิ้งหลบไป หนึ่ง ดอก กลิ้งหลบไปสองดอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยมาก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 
ไอ้เหี้ยกลิ้งไม่ได้ <laughs>
ผมกัดผมกัดกระสุนอยู่ผมกัดกระสุนอยู่อุ้ย
พี่ พี่จะตาย แต่เหมือนพี่จะยังไม่ตาย
อ้าวอ้าวอ้าว
แต่พี่ใกล้ ๆ ตายแล้ว <chuckles>
เฮ้ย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 อ้าว
อ้าว นั่นแหละตามนั้นน่ะ <laughs>
อ้าว อ่ะชิบหายแล้วชิบหายกูโลเหมือนกันกูโลเหมือนกัน เฮ้ยกิ้งหลบไปหนึ่งทีโอ้โหสุดหล่อเท่จังหวะนี้โอ้ย
ดี ห้า วิ <chuckles> ขอเวลาอีกไม่นาน
Rage Mode
<chuckles> แล้วพี่จะ
ยากู
ชุบคืนมาอย่างงดงาม
อู
เอ๊ย ยะ
เอ้ยสุดยอดมากพี่
เอ๊ย ขอ ขอวาร์ปไปหน่อย
โอ้ยว้าวว้า reload reload เร็ว reload อ้าวปืนกูหลุดมือ
มีปืนหลุดมือได้ด้วยเหรอวะไอ้เวร <chuckles>
รี ผมกดโยนอาวุธไป <laughs> อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
อ้อ
โอ้โหมึงว้าไปว้ามา
โอ๊ย ๆ เฮ้ยกระโดดหลบดิจิทัลดิจิทัล
อย่าว้าไปว้ามาดิวะ
เอ พี่มองกระสุนไม่เห็นอะไรเลย
ชิบหายแล้ว
พี่ช่วยด้วย
อุ้ยพี่เจจะตายแล้วพี่เจพี่เจอย่าพึ่งโถกูก็โลเหมือนกัน
อ้าว
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะยา
มัน
reload เร็ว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 
มัน หนึ่งสวยพี่สวยเลยอ่ะตอนเนี้ย
โอ้
อ่ะอ่ะ
วาบวาบวาบ
เอ้ย
reload reload เร็วเร็วเร็ว
เออ
โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยมันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย ไม่เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหนแล้ววะ
หลบ เอ้ย
กูมองไม่เห็นมองไม่เห็นเลย
โอ้ย โดดหลบโดดหลบ ไอ้แค่อันนี้มันของใครวะเออ
ของคนอื่นกระสุนแม่งไม่เหมือนกันเลยอะโหลยิงเข้าไปกราดเข้าไปกระสุนของฉันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ เออกระโดดหลบ เอ้ยดิจิตอล
อุ้ยหลบหลบหลบอือหือ
เอ้ยหมุนติ้วเออเออเออ
ไคโอเจน
เอามาหน่อยดิ
อุ้ยอุ้ยยากดยากดด้วยอย่าลืมกดยา
มาหน่อย
Rage Mode
กดไปแล้ว
กด Rage Mode ด้วยจะได้ตีแรงๆ
ไม่รู้เลขหมดพี่มันไม่ได้บีบายคีย์ไว้หรือไงว่ากด B แล้วมันไม่ขึ้น
อ้าวไอ้เหี้ยจบแล้วอย่างงี้เอ้ยมันใกล้ตายแล้วพี่อีกนิดเดียวสิบสามเปอร์เซ็นต์
ได้เลย
เดี๋ยวสิบสามเปอร์เซ็นต์มึงหมื่นสองเลยเหรอ
โอ๊ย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 
โอ้นี่ขนาดเลือดกูเจนเร็วขนาดนี้ยังแทบตายเลย
เออ
เอ้ยกราดอ้าวอ้าวอ้าวเราอะไรเนี่ยวันนี้ฟอร์มตกอะ
เออ เฮ้ยวันนี้ พี เอ็ม วี พี ว่ะ
พี่พี่เจ
ได้เลยได้เลย
เอ้ย เอ้ย ใกล้แล้วมันใกล้ตายแล้วอยู่ไหนวะ
ได้เลยไม่ได้
เอ้ยกราด
ไป
โอ้ยโอ้ย
ไป
โอ้ย
อ๋อ
reload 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 เอาดึงเอาดึงอยู่ไหนแล้ววะ
หลบ กระโดดหลบอยู่ข้างบนหัวพี่
อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่พี่เป็นคนรับ damage รับ
Rage Mode อ้าตายแล้
damage อ้าวชนะโอ้
ว
ถึงจะตายไปกี่รอบวะเออสามอ่ะ
พี่เจผมเหมือนผมยิงได้เยอะแต่พี่ damage เยอะกว่าผมอะพี่เจ
เอาพี่แบบไอ้นี่ไงปัชวิ่งใส่เข้าไปไง
โอ้สุดยอดโอ้โหชนะไอ้เหี้ยเหนื่อยเลย
<chuckles> เฮ้ยแต่ damage ก็ถือว่าเกือบเท่ากันเลยนะเว้ยเดี๋ยวฮอนใส่โลกเหรอ
ขอแต่ <laughs> ไม่เขียนเมลีหรือโลก
เข้าใจแล้วโลกคือโลก damage
โลกอ่ะ ผมได้ summon มาครับอ่ะ summon ไม่ออกอ๋อมันเป็นหมุนสาวหมุนรอบตัวอยู่โอ้มี
Okay.
เอ็น พี ซี คนใหม่ด้วยฮะนี่โอ้ปืนฟอร์ดไบบัตเตอร์เอาว่ะขายของด้วยฮะดีน่าสนใจ
พี่ได้ปีกไคโยเต้นมา <chuckles>
โอ้ปีกเลยอ่ะก็ดีนะฮะ
เอ้ยอยากอยากได้ของว่ะ <chuckles> แต่แต่ฟาร์มไคโยเต้นนี่ก็น่าจะยากอยู่นะเนี่ย
อยากจะฟาร์มก็ได้พี่ผมว่าเราน่าจะพอถูไถได้อยู่เออไหนๆก็ไหนๆแล้วลองสู้ mimic ด้วยเลยแล้วกัน
โอเค
อ่ะมาแล้วอันเนี้ยผมเอา Key of Night Key of Light มาด้วยเลยครับมาเดี๋ยวลอง Night ดูก่อนแล้วกันผมอยากรู้ว่าตัวธรรมชาติอ่ะมันเป็น corrupt หรือ crimson นะอ่ะมาลองเลยแล้วกันนะครับไปเป็น corrupt mimic นะโอ
Okay.
รับ
เคแต่ว่าโลกเราเป็น corrupt เลยนะเอาดิ โอ้โห โอ้โห พี่เจแม่งตีโคตรเร็วแป๊บเดียวตายแล้ว
ตายเร็ว
ได้อะไรมา อ๋อ Chain Guillotine โอเค
อ่า
เอามา อีกตัวหนึ่งฮะ อันนี้ light นะ มาเลย
อ๋อ Hollow เหรอ
ตัวนี้เก่ง ตัวนี้เก่ง เอาหน่อยดิวะ เอ้ย เฮ้ยเอาว่ะเราแข็งแกร่ง
อืมขอหน่อยดิ เฮ้ยได้อะไรมาเนี่ยว้าว
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ของใหม่ปะเนี่ย
มีดาวด้วยเหรอ
อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลย
เฮ้ยน่าสนใจว่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา <laughs>
เอาว่ะ พี่ได้อาวุธใหม่แล้ว กูยังไม่เห็นได้อะไรเลย
มันบอกว่า seek out enemy เว้ย
เอาว่ะ ดาบใหม่ของจริง โอ้ Cryogen มันมีปืนด้วยเว้ย ใช้เจลอะ อันนี้เป็น flamethrower flamethrower น้ำแข็ง โอ้ ไอ้ Calamity นี่แม่งมี flamethrower อย่างเยอะเลยว่ะ เราจะไปตัวต่อไปเลยไหมพี่
เดี๋ยว <chuckles> เอาไคโยเต้นก่อนดี
เอาอยากฟาร์มเหรอได้ได้ได้อ่ะมาอีกสักทีแล้วกันนะครับ
Okay.
คราวนี้พี่เจให้ลองยืม Cryo Stone มาด้วยนะครับ อันนี้ช่วยทำ Frostburn ใส่ monster ที่ดีตีโดนได้นะครับผม
แต่ไม่รู้ว่า debuff damage มันใส่กับบอสได้หรือเปล่า
อ่ะไปรอบสองครับ Cryogen อย่าโดน Frostburn ไหมเนี่ยเฮ้ยมันเหมือนจะไม่โดนว่ะพี่เจ มันไม่โดน Frostburn เลย
เฮ้ยเฮ้ยมันตีพี่อยู่อ่ะเอาอย่างนั้นพี่ก็สะใจดิ
เอ้ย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 
เฮ้ยไปไหนเออ
เอ้ยเอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยฟันมันฟันมันมันไม่โดน Frostburn พี่เจหายแล้ว
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดนไม่งั้นมันติดแล้วเนี่ย
เฮียตายอีกแล้ว
อ้าวอะไรวะก็เปลี่ยนอาวุธดิ
ไหนมันบอกว่า seek out enemy ไม่ใช่หรอ
มันมันซีเอาไหมล่ะ
ไม่
ไม่โดนเนี่ยแหละเรียบร้อย
ไม่ไม่ไม่มันไม่เชิงไม่โดนด้วยแต่มันไอ้นี่เลยแหละ <chuckles> มันไปไม่ถึงอ่ะ
โอ้ยโอ้ย ไปไม่ถึงความจริงยังไงล่ะโอ้ยมันวาร์ป
ไอ้ไงสมเอื้อ
เอ้ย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 เออดาบยังตีอยู่เลย
ฮะดาบพี่ตีอยู่เหรอ
ผมเห็นแอนิเมชันดาบพี่ยังตีอยู่เลยตลกมาก
พี่ไม่ได้เห็นเลย อ๋อแอนิเมชันค้างแน่เลย
เฮ้ยผมมีไม้ตายผมมีไม้ตายนี่วางรูปปั้นโชว์ไปเลยหนึ่งที
What the hell
<laughs> ว่ากูเคยปราบมึงมาแล้วไอ้โง่น้ำแข็งมึงแข็งยังวะ
<chuckles> เอ้ยมามา
เฮ้ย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 หลบดิหลบ
โอ้ย
อยู่ไหนอ้าวอะไรวันนี้ฟอร์มตกอะเราอะ
โอ้ย <chuckles> มันชนพี่อย่างเดียวเลย
อะไรอะ
<chuckles>
ก็ตัวพี่หน้าอร่อยไงดาบยังค้างอยู่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันต้องมีอะไรผิดปกติ
จริงดิเรือเหลือตั้งสามหมื่นเนี่ย <chuckles>
เดี๋ยวนะสามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลือดมันเท่าไหร่เลือดมันเก้าหมื่นเลยเหรอเอาละเอาละเอาละ warp ละ warp ละ warp ละว้าว้า
แม่งเอ้ยกูโดนคนเดียวเลย <chuckles>
ตาย กูโดนลูกหลง
ยิงมันหน่อยพี่ยิงมันหน่อย
ยิงอยู่
มันหมุนติ้วใส่กูแล้วมันหมุนเต็มเต็มเลยเออ
กูมองไม่เห็นมันนะเจ็ดเลือดเร็วเร็ว cooldown เร็ว
เฮ้ย
cooldown กดยาโอ้โห
เฮ้ยโอ้เจ็บ
ว้าสุดยอด
ตายเออ
อูได้ Frozen Key มาด้วย
โอ้
เยี่ยม
โอ้โหพี่ได้อะไรมาวะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ผมก็ไม่ได้เหมือนกัน และใช่ฮะ ได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับผม โอ้โหบอกเลยบอส Hardmode นี่คนละเรื่องเลยนะครับ กับที่เราเคยเจอมาแต่บอกเลยว่ามันมากนะครับ สนุกมากๆเลยนะครับผม เอาว่ารอเลยว่าบอสตัวต่อไปจะเป็นอะไรนะครับผม โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe DeathlordXD ด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม